สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือความรู้หุ้นมูลค่า1ล้านบาท หุ้นซิ่งสวิงเทรดหุ้นขาขึ้นรอบใหญ่ก็นักเทรดฮีโร่นะฮะ วันนี้ชวนท่าน ฟังเรื่อง mindset ครับถ้า mindset พัง นักเทรดควรทำอย่างไรครับถ้า mindset พัง นักเทรดควรทำอย่างไร ได้แรงบันดาลใจมาจาก Twitter คุณ Trading Composer นะครับคุณอีวานนะฮะก็บอกว่า If your mindset is compromised, here is one of two things you should be thinking of doing ครับ คือ 1 คือหยุดครับหยุดพัก 2 ถ้าหยุดพักไม่ได้ก็ต้องลด จำนวนเงินที่เทรดลงครับ position size ลงนะฮะ มาดูนะครับหยุดเทรด หยุดเทรดเนี่ย ก็คือก็พักอะครับ หยุดเทรดก็ไม่ได้หมายว่าเลิกเทรดไปเลยนะแต่ว่า พักหน่อย คือขอเวลานอกครับขอเวลานอกพักเพื่อที่จะ เรียกความสดครับเรียกความสดแล้วก็ทำให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับ perspective คือ เมื่อไรก็ตามที่เรา เกิด ความขุ่นมัวทางอารมณ์หรือไม่ก็เกิดอาการแพนิคอันนี้นะ การตกใจ คืออาการ mindset พังนี่มันก็ เป็นลักษณะที่เกิดหลังจาก คุณโดนตลาดเล่นนะครับพูดง่ายๆนะตลาดเล่นให้แบบ เหวออะ เหวอแหลกเลยอะทำไมเป็นงี้วะคาดหวังว่าจะเป็นอย่างนี้คือเราคาดหวังในผลลัพธ์มากว่ามันจะต้องเป็นบวกแต่ว่า ผลดันออกมาเป็นลบครับ ซึ่งคุณดันเดิมพันสูงไงก็ทำให้ ผลออกมามัน ไม่ดีอ่ะมันโหมัน ผิดหวังมากเลยอย่างเงี้ยนะฮะ หรือไม่ก็อาจจะเกิดจากการที่คุณ ขาดทุนติดต่อกันนะครับ ติดต่อกันหลายครั้งจนคุณรู้สึกว่า มันท้อมันแบบ คุณยิ่งพยายาม ยิ่งโดนนะพูดง่ายๆยิ่งพยายามโดนแล้วก็ รู้สึก ท้อใจ รู้สึกเจ็บปวดใจอย่างยิ่งครับเหมือนกับ อาการน่าจะคล้ายกับมันเป็นเบิร์นเอาท์อ่ะแบบ ไม่ไหวละทุกอย่างแทบจะมอดไหม้เนี่ยลักษณะเนี้ยครับ ถ้าคุณเจอลักษณะแบบนี้ ก็ผมตีความว่าเป็นลักษณะของ mindset พังเนี่ยนะ ง่ายสุดคือหยุดครับ พูดง่ายนะการหยุดนี่การพูดง่ายแต่ทำโคตรยากเลยนะ ถ้าคุณสามารถหยุดได้เนี่ย คุณพักได้นะคืออาจจะพักไปวันหนึ่งสองวันก็ได้เพื่อที่จะทำให้เรา ใจเรามันโล่งไงแล้วก็มองทุกอย่างมัน ด้วยความเป็นกลางมากขึ้นไง ถ้าเรายังคงเทรดต่อนะ ปัญหาคือว่า คุณจะ แทบจะไม่เหลือตรรกะอีกเลยอะเพราะว่าคุณอยากจะเอาคืนไง หรือคุณเทรดไปแบบที่นะครับที่ว่า คุณรู้สึกแก้แค้นคุณรู้สึกแค้นเคือง คุณรู้สึกกลัวมากก็ได้แต่ว่าคุณอยากเอาคืนอะเมื่อไรก็ตามที่คุณโดนแล้วคุณอยากเอาคืนนะ หมายความว่า คุณสู้ไม่ได้นะฮะดังนั้นเนี่ยหยุดพักดีสุดครับ แต่ถ้าคุณหยุดไม่ได้จริงๆหรือไม่ก็พักไปแล้วล่ะพักวันแล้วแต่ว่าเข้ามาก็เกิดความรู้สึก ยังคงเกรงๆอยู่นะเกรงๆรู้สึกว่า ความหวาดหวั่นก็ไม่หายไปแต่ว่ายังไงซะเราก็ต้องกลับมาแต่การกลับมาครั้งใหม่เนี่ย ก็เป็นในลักษณะที่เรียกว่าขาสั่นเล็กน้อยนะฮะ ถ้าเข้ามาใหม่เนี่ยให้ท่าน ลด จำนวนการเทรดลงนะฮะ หรือบางคนเนี่ย อาจจะไม่พักนะแต่ว่า คือพักไม่ได้อะ รู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างเลยแต่ว่าการทำอะไรสักอย่างคุณนั้นต้องเป็นการทำในแบบที่ ลงเงินน้อยลงครับลงเงินน้อยนะ reduce your position เพราะว่า ถ้าคุณ จัดหนักมากเกินไปเนี่ย มันก็สื่อว่าคุณเทรดด้วยอารมณ์นะใช่ไหม ถ้าคุณอยากจะบอกโลกว่าฉันไม่มีอารมณ์ด้วยแต่ฉันอยากจะลองแย่ดูเนี่ย คุณต้องเทรดด้วยเงินน้อยๆฮะเพื่อที่จะลองทดสอบตลาดดูครับทดสอบตลาดดูจนกระทั่งคุณรู้สึกว่าเฮ้ยกำลังใจมาแล้วเนี่ย ค่อยจัดหนักครับคำว่าโมโจของเขาเนี่ยผมไป search Google ดูก็บอกว่ามันแปลว่าเป็นการสื่อถึงความโชคดีนะหรือว่าเป็นทักษะที่คุณเคยมีอย่างนั้นนะฮะนี่ฮะ นี่เป็นสิ่งที่ทางคุณอีวานนะครับ Trading Composer ก็บอกไว้มันให้ผมนึกถึงนะครับ นึกถึงสิ่งที่เสี่ยยักษ์ท่านได้พูดไว้เช่นกันนะว่า เนี่ย มันมีประเด็นที่คล้ายกันคือ เสี่ยท่านบอกว่าอะไรก็ตาม ถ้ารู้ว่าพลาด ต้องถอยก่อนแสดงว่า 1 สติปัญญาเราสู้ไม่ได้ครับ 2 แสดงว่าเราตาถั่วนี่ผมว่าดีนะ เมื่อไรก็ตามนะครับเมื่อไรก็ตาม ถ้า คุณพลาดถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณพลาดนะ คุณต้องถอยครับเนี่ยเหมือนกันไหม เหมือนกับสิ่งที่คุณอีวานพูดไหม Trading Composer ไว้ว่าเนี่ยถ้าคุณพลาดเนี่ย ต้องรู้จักถอยนะ เพราะว่ามันสื่อชัดเจนแล้วตลาดกำลังบอกคุณว่าหนึ่งอะ สติปัญญาเราสู้ไม่ได้แล้วสถานการณ์นี้เราสู้ไม่ได้แล้วเราอาจจะโดน เราอาจจะไม่ทันเกมเขา แน่นอนเราไม่ทันเกมเขา หรือไม่เขาก็ ฉลาดกว่าเราครับนะ เหตุผลหนึ่งนะ เหตุผลสองคือว่า เราตาถั่วเรามั่วเองฮะเนี่ย คือถ้าเราถอยเนี่ยมันทำให้ ถ้าคุณกล้าถอยนะผมว่านะถ้าคุณกล้าถอยแสดงว่าคุณ รู้ตัวเองแล้วว่า คุณยังไม่ดีพอนะ หรือถ้าคุณไม่ดีพอคุณก็รู้ตัวว่าเฮ้ย คุณไม่ละเอียดนะฮะเนี่ยถ้าคุณกล้าถอยแต่บางคนเนี่ย ที่เขาไม่กล้าถอยเพราะว่าเขา ยังเชื่อว่าตัวเองไม่ผิดไง ถ้าคุณเชื่อว่าไม่ผิดแต่คุณพลาดนะ แสดงว่า คุณมั่นใจว่า คุณสู้เขาได้หรือเปล่าหรือไม่คุณก็ คิดว่าทางฝั่งโน้นทางตลาดกลั่นแกล้งคุณอยู่แบบนี้นะผมว่าไม่จบง่ายๆครับ ยิ่งสู้น่าจะโดนเพราะว่า ถ้าคุณพยายามครั้งแรกพลาดนะแต่คุณไม่ยอมแพ้ ครั้งที่สองยังพลาดอีกแสดงว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ฝั่งตรงข้ามนะปัญหาอยู่ที่คุณนี่แหละคือคุณ ถ้าคุณ สติปัญญาสู้ไม่ได้คุณก็ตาถั่วแล้วครับดังนั้นเนี่ยผมว่าการถอยดีสุดนะครับ อีกประโยคนึงที่ผมว่าดีมากจากเสี่ยยักษ์ท่านบอกว่า บางช่วงของเรานะ บางช่วงของเราเนี่ยนะ คุณ ไม่สามารถชนะได้ทุกครั้งหรอก คุณต้องมีพลาดครับนะฮะ ถ้าพลาดเนี่ย ต้องยอมรับว่าพลาดนะ พลาดแล้วถอยก่อน เพราะอะไรครับ มันแสดงว่า ช่วงนั้นอ่ะ เราสู้เขาไม่ได้จริงๆเราสู้เขาไม่ได้จริงๆเมื่อสู้ไม่ได้ก็ต้องถอยครับ ถอยออกมาดูอยู่วงนอกก่อน ถอยออกมานอกสนามก่อน นะฮะ การถอยประโยชน์มันมีนะครับก็คือว่า ถ้าเรา ถอยออกมานั้น เราถอนตัวออกจากสถานการณ์ที่เพลียงพล้ำนะครับ คำว่าเพลียงพล้ำคือว่า เราสู้ไม่ได้ไงใช่ไหมเพลียงพล้ำคือสูสีอ่ะแต่สูสีในเชิงที่เรา ถูกกระทำอ่ะเราเป็นฝ่ายที่ป้อแป้ดังนั้นถอยก่อนครับรู้ว่าป้อแป้เนี่ย โดนเขารุกฝ่ายเดียวโดนเขารุมฝ่ายเดียวเนี่ยต้องถอยครับ ประโยชน์การถอยคือว่า มันทำให้ตัวเราสดครับ สดคืออย่างน้อยคุณจะไม่โดนทุบอ่ะให้น่วมนะฮะ เมื่อคุณไม่โดนทุบให้น่วมไหมเนี่ยคุณ การฟื้นฟูก็ไวขึ้นสิครับ เพื่อทำให้เราสดไง เรามีความสดเรามีพละกำลังกลับมาใหม่แล้วกลับไปสู้ใหม่ครับ อย่าได้ สู้กันจนไปตายข้างหนึ่งครับเพราะว่าในการเทรดนั้น ถ้าคุณพยายามสู้ในเกมที่ คุณสู้ไม่ได้นะ ในเกมที่คุณสู้ไม่ได้นั้น เจ๊งท่าเดียวครับ เนี่ยฮะถ้า mindset พังนะครับให้ฟังคำเสียยักษ์ไว้ว่า ต้องยอมรับครับว่า ตอนนั้นคุณสู้ไม่ได้จริงๆถอยมาครับถอยมา ถอยเพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองสดครับนะฮะทำให้สด ดึงสติ ดึงพละกำลัง ให้กลับมาใหม่ก่อนรื้อฟื้นสติรื้อฟื้นพละกำลังให้มันกลับมาใหม่ก่อน จนกระทั่งเรามั่นใจว่าเราสู้ได้แล้ว ค่อยกลับไปใหม่ครับ ตลาดหุ้นนั้น โอกาส มีมาเรื่อยๆครับ โอกาสเหมือนรถเมล์ผมชอบเปรียบเทียบแบบนี้บ่อยมาก โอกาสเหมือนรถเมล์ครับ คันนี้ผ่านไปนะ คันเก่าผ่านไป คันใหม่ก็มาครับเนี่ยแบบนี้เสมอ ความท้าทายเราก็คือว่าเราต้องรอดก่อนครับ เราต้องมีเงินสดเหลือก่อน มีเงินสดเหลือ เพราะว่าการเทรดนั้น ถ้าคุณไม่มีเงินน่ะเขาไม่ให้คุณเทรดหรอกครับ ถ้ารู้ตัวว่าพลาด ขายขาดทุน เก็บเงินสดมาเก็บไว้ก่อนครับ อย่าได้ตั้งทุรังสู้เด็ดขาด เราโอกาสใหม่ครับ เราโอกาสใหม่ โอกาสใหม่ที่เรามองเห็น ผ่านสายตาที่เป็นกลาง เรามองเห็นว่ามันได้ผ่าน checklist ที่คุณได้ตั้งเอาไว้ครบทุกข้อ เรามองเห็นว่านั่นเป็นโอกาสที่มีมากกว่าความเสี่ยงค่อยเข้าครับ ผมมั่นใจว่า โอกาสครั้งหน้าที่คุณจะเข้า มันจะมอบรางวัลก้อนใหญ่กว่าการขาดทุน การตัดขาดทุนที่คุณเพิ่ง ตัดมันทิ้งไปเมื่อกี้ครับ ดังนั้นนะครับ เชื่อครับ ถ้าพลาดนะ ลองดูนะครับ ถ้าพลาด ให้ถอยครับ ถอยแล้วก็ เก็บคองอเข่าไว้ รอจังหวะที่ดีค่อยเข้าไปใหม่ครับ ก็ขอบคุณเสี่ยยักษ์นะครับ และขอบคุณคุณยีวานนะครับ ที่ให้ไอเดียข้อนี้ขึ้นมานะครับ ก็ หวังว่าท่านจะ เอาตัวรอดได้ในตลาดหุ้น แล้วก็สามารถที่จะ สร้างพอร์ต ปั้นพอร์ตตัวเองให้มั่งคั่งและร่ำรวยตามที่จิตใจปรารถนานะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ